สวัสดีครับ งานไม้ My God วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำ ป้ายบ้านนะครับ ป้ายมงคล ครับไม้มงคลนะครับวันนี้ลูกค้าได้นำไม้คูนนะครับที่ ตัดมาเก็บไว้นานนะแล้วก็ให้ งานไม้ My God มาออกแบบทำป้ายบ้านนะครับ อันดับแรกก็จะขัดไม้นะแล้วก็ ร่างตัวหนังสือบนแผ่นป้ายแผ่นไม้2แผ่นนะครับ เป็นชื่อบ้านนะบ้านภูธนกิจนะแต่งด้วยใบไม้นะครับบ้านเลขที่นะครับ ออกแบบ ให้ดูเรียบง่ายแล้วก็เน้น นะลายไม้ให้คงอยู่คือไม้คูนเป็นไม้ที่ แข็งมากนะมีแก่นคูนที่แข็งมากนะอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นข้อความมงคลนะมั่งมีสีสุขแล้วก็ภาษาจีนนะที่แปลว่ารวย นะครับ แล้วก็ด้านหน้า นะครั้งแรกนะออกแบบเป็น รูปใบไม้นะ ลูกค้าบอกว่าขอเปลี่ยนไม่เอาได้ไหมนะครับก็เลย เปลี่ยนเป็น นะออกแบบเป็นรูปหยินหยางนะด้านหน้าแทนใบไม้ นะ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะเราก็จะใช้เราเตอร์แกะนะสำหรับตัวหนังสือนะ แกะ ดอกแกะเราจะใช้เป็นดอกตัว R นะครับก็จะ แกะได้อย่างที่เห็นนะไม้นคูณจะแข็งนะครับจะแข็งมากนะก็จะเดินจะแกะซ้ำ2ครั้งนะ2รอบ นะครับเพราะความแข็งของ ไม้คูน นะและน้ำหนัก ของไม้ก็จะหนักมาก นะอันนี้ก็เมื่อเราแกะแล้วเราขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะก็จะใช้สีโอ๊กย้อมขอบไม้ที่ไม่เป็นแก่นนะฮะสีโอ๊ก เป็นชะแลก สีโอ๊กนะฮะจะย้อมด้านข้างเพื่อที่จะให้ ไม้เนี่ยเด่นสวยขึ้น นะครับแล้ว เมื่อเราลงชะแลกขาวนะฮะของเนื้อไม้เนี่ยเขาจะเห็นความเก่าเห็นลายไม้นะครับเห็นลายไม้ ก็จะสีนะด้านในก็จะเป็นสีธรรมชาตินะฮะไม่ได้ย้อมนะไม้คูนพอเราลงชะแลกแล้วสีจะเข้มขึ้นนะฮะ เมื่อเราลงชะแลกแล้วเราก็ ขัดกระดาษทรายละเอียดแล้วก็เคลือบเงาด้วยยูริเทนนะฮะ รอบแรกนะครับรอบแรกก็จะพ่นบางๆหน่อยนะพอแห้งแล้วก็ขัดพ่นรอบ2เหมือนเดิมครับแห้งแล้วขัด สำหรับแผ่นนี้นะครับป้ายแผ่นนี้ผมพ่นเคลือบเงาด้วยยูริเทนเนี่ย4ครั้ง นะฮะอีกครั้ง ก็จะเห็นความเข้มของเนื้อไม้นะความสวยงามของเนื้อไม้แล้วก็ นะความเข้มของ สีโอ๊กที่ย้อมด้านข้างนะฮะเพราะด้านข้างเป็นกระพี้มันเก่าดูไม่สวยก็เลยต้องย้อมเป็นสีโอ๊กพอออกมาก็จะดูสวยประมาณนี้ นะเมื่อเราได้แล้วนะครับเมื่อแห้งเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะ ทาสีทองนะเราก็จะ ใช้กระดาษทรายนะครับกระดาษทรายละเอียดขัดที่ตัวหนังสือ นะครับขัดที่ตัวหนังสือก็จะได้ประมาณนี้นะครับขัดเพื่อ เวลาเราทาสีทองเนี่ยสีทองก็จะติด ป้ายได้ดี นะครับแล้วก็จะ มีความ คงทนนะฮะ ไม่หลุดร่อนง่ายนะครับ แล้วก็จะทาสีติดได้ง่ายนะครับนี่ก็เป็นการออกแบบของงานไม้ My God นะครับ ทำป้ายบ้านนะฮะและเป็นข้อความมงคล นะครับ ไม้ มงคลนะครับก็คือไม้คูณนะฮะ เนื้อแข็งแกร่งมากนะเมื่อเราลงสีแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ดูสวยงามนะครับจะเป็นสองชั้นนะครับเมื่อแขวนตั้งเสาแล้วก็ใช้ ติดกับเสานะสองต้นแล้วก็แผ่นล่างก็จะใช้โซ่แขวนห้อยลงมาเป็นสองระดับนะก็จะดูสวยงามอีกแบบ นะครับสำหรับป้ายนี้นะครับก็เป็นงาน เป็นป้ายของเพื่อนที่อยู่ปากช่องนะครับมาออกแบบมาทำให้แล้วก็ส่งเรียบร้อยนะครับ ที่ปากช่องบ้านภูธนกิจมั่งมีสีสุขนะฮะ สนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะผลงานงานไม้งาน My God ขอบคุณมากครับสวัสดี